บดได้เท่าไหร่
ตำหรอก ตำแล้วมันกลม อันนี้กินได้ไหม ลองลองดูเลย
ท่านที่มาทีหลัง ท่านที่มาทีหลัง รับเอกสารแล้วก็อุปกรณ์ทางด้านนี้เลย
เอาสามกรัม
ใช่ใช่อันนี้ครับ
อ๋อตั้งไว้
กินมาครับ
ได้ได้
เราต้องรอดู
เอ่อขอให้ท่านเอาผลลูกชมพู่มา บดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
พับใหม่ก่อนเพราะว่า พับไว้ผิดอัน ไปตำไปตำไปตำ
ทำคนเดียวแล้วนะ
ก็
เอากี่หรอสามเลยหรอ
ท่านนะ ใช่ครับ อย่าลืมจับเวลาห้านาทีแล้วดูสีในโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ห้านาที
ต้องรีบดูนะ
นี่เราก็คือ อันนี้แบบ อะไรนะ สูงมากไม่ เอาจริงแล้วน่าจะอยู่ที่ปานกลางนะคะค่าฟอสฟอรัสในดิน
อ่า
ต่อไปเป็น
จ้า ก็อันนี้ อันนี้อะไรนะโพแทสเซียม ดูเป็นเส้นขีดขีด
ก็คิดว่าน่าจะ
คนไหนที่เทียบค่าเสร็จแล้วอะครับ
นี่เช็คแรงไม่ได้ใช่ไหม
เช็คแรงไม่ได้บอกว่าเป็น นี่บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
เราจะแก้ยังไงคะ อาจารย์คะอาจารย์เพราะว่าอย่างอย่างตอนช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยก็
มันเทได้เลยเหรอ
เนาะ สีเดียวกันหมดเลย
ใส่มาเต็มหลอดเลย
นะครับ
ปานกลางขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วทำนี้ทำไมอยากหาล่ะ อ้าวไม่ก็ต้องอยากรู้ไงว่าอ้าวถ้าบางคนนี่เขาบอกเขาทำตามพ่อแม่เขา
ช้อนลูกน้ำ กระเป๋าเลยเยอะแยะ
กระเป๋าเยอะมาก เยอะ ไหนโชว์ เครื่องร่อนอันละหมื่น เครื่องร่อนราคาหนึ่งหมื่นบาท
เออแต่ไกลแล้วมันลืม เอามาช้อนลูกน้ำ